เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสอง วันนี้เรามาถึงตอนที่เจ็ดสิบสามกันแล้วนะครับทุกคนที่มีชื่อตอนว่ามังกรทองศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอีสาน เดี๋ยวผมจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา ที่ช่วยสนับสนุนลูกอีสานนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเจ้าไม่อยากถูกใบไม้ทอง ฉีกเป็นชิ้นๆละก็ จงยอมรับความพ่ายแพ้ซะ จบเฮแล้ว นี่มันพลังของวงแหวนหมื่นปีของสปิริตคิง ไม่ว่าจะทั้งพลังวิญญาณ หรือวงแหวนก็ไม่อาจเทียบได้อยู่ดีสินะ สุดท้ายยังไงก็ต้องพบกับความจริงอันน่าสิ้นหวังสินะ ฮ่า อย่าคิดว่าตัวเองชนะแล้วสิ เข้ามาเลย ไอ้กาก ไอ้บ้านี่ มันชักจะปากหมาไม่หยุดแล้วนะ ข้าของขึ้นแล้วนะเว้ย ในเมื่อเจ้าต้องการแบบนั้นละก็ จงรับไปซะ เขาล้อมไอ้เด็กนั่นเอาไว้แล้ว ข้าจะใช้โอกาสนี้ล่ะ ฟื้นพลังบางส่วนก็ยังดี เยอะขนาดนั้นไม่มีทางที่เขาจะหลบได้หมดหรอก อะศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์น้อง พวกเรามาขยี้ไอ้พวกแมงเม่านี่กันเถอะ พวกเจ้า บังอาจดูถูกพวกเราทีมเช็คงั้นเหรอข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด อ๋อ มันคิดจะรับไว้ตั้งแต่แรกแล้วงั้นเหรอ เอ๋สายฟ้าสีทองนี่มันอะไรกัน พลังวิญญาณของเขากำลังพุ่งสูงขึ้น ฮะ ออร่านี่มัน มังกรทองศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ จงออกมา มังกรผู้พิทักษ์ เอานี่ไปกิน ตำหนักสายฟ้า อะ การโจมตีของข้ากำลังถูกทำลายงั้นเหรอ ใบไม้ทองของข้าสู้ไม่ได้เลยงั้นเหรอ นี่มันท่าอะไรกัน ว้าว มีท่าไม่ตายด้วย เช็คเนี่ยสุดยอดจริงๆ อะเป็นไปไม่ได้ นี่มันออร่าของอสูรสปิริตคนละแบบนี่นา ไม่มีทางที่สปิริตเอลดอร์จะปล่อยพลังขนาดนี้ได้แน่ๆ เหลือเชื่อเด็กพวกนี้ซ่อนสิ่งนี้เอาไว้อย่างนั้นเหรอ จะมีไพ่ตายเยอะไปถึงไหนกันเนี่ย <coughs> ข้าขยับไม่ได้ ศิษย์น้อง นี่ล่ะโอกาสสุดท้าย พลังของข้ากำลังจะหมดแล้ว ตอนนี้ล่ะ เร็วเข้า ศิษย์พี่จะยื้อเอาไว้ไม่ไหวแล้ว โอเค เอ๊ะ ตรงนั้นมัน ฉางกวนฉาน ดูเหมือนข้า จะต้องเอาจริงสักทีสินะ จงมาเป็นทาสของข้าซะ อะ หรือว่าจะเป็นพลังจิตควบคุม แย่แล้วเปยเปยใช้พลังไปเกือบหมด ตอนนี้สติเขาอ่อนมาก เขาต่อต้านไม่ไหวแน่ อ๋อแย่แล้วสิ ศิษย์พี่ใหญ่ถูกควบคุมแล้ว เขากำลังพุ่งมาแล้ว เราจะทำยังไงดี ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องสู้ รับไปซะ แสงแห่งความตาย เส้นทางสีทอง ท่าสวยมาก นี่ฟิวชั่นด้วยเหรอเนี่ย การโจมตีระยะนั้น กะจะให้โดนพวกเราทั้งคู่งั้นสินะ แต่น่าเสียดาย ยังไงความต่างของพลังก็มากอยู่ดี การโจมตีแบบนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ถ้าข้าหายชาเมื่อไหร่ พวกเจ้าแพ้แน่ <laughs> ว้าว ทุกสิ่งที่สัมผัสกลายเป็นทองหมดเลย คนที่โดนมันจะกลายเป็นทองคำ สุดยอด จัดการเยี่ยวูชิงได้หรือเปล่า พลังนี่มันอะไรกัน ข้าใช้สติไม่ได้ มีพลังฟิวชั่นแบบนี้อยู่ด้วยงั้นเหรอ เขาโดนเข้าไปแล้ว ยังไม่กลายเป็นรูปปั้น ยังสามารถขยับได้อีก แต่เขาน่าจะยังชะ แต่เขาน่าจะยังไม่สามารถใช้สปิริตได้ เราต้องรีบจัดการเขา เราคงไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้ว ดูถูกข้ากันเกินไปแล้วนะ ถึงข้าจะใช้สปิริตไม่ได้ แต่ข้ายังพอใช้พลังวิญญาณได้อยู่ อะ เวนเอ้ย อาวุธลับไม่ได้ผล รับนี่ไปกิน กรงเล็บจักรพรรดิน้ำแข็ง หา จงยอมแพ้ไปซะ เจ้า ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ต้องทำยังไงข้าถึงจะทะลวงการป้องกันของเขาไปได้ ข้าเหลือพลังวิญญาณไม่มากแล้ว ทำยังไงดี แย่ละสิ ความต่างของพลังวิญญาณมีมากเกินไป พวกเขาเอาชนะไม่ได้หรอก ขืนยังบ้าบินบุกเข้าไป เดี๋ยวจะตายเอานะ บ้าเอ้ย สุดท้ายแล้วก็เอาชนะความต่างของพลังวิญญาณไม่ได้อยู่ดีงั้นสินะ เราอุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้ว มันมีมีทางอื่นแล้วหรือยังไงกัน บ้าเอ้ย เพื่อเอาชนะทุกคนถึงได้ยอมเสี่ยงชีวิต ไม่ว่ายังไง เราค่อยๆก้าวมาทีละก้าว พวกเราจะแพ้ไม่ได้ จักรพรรดิน้ำแข็งช่วยข้าที ข้าจัดการเอง ไอ้สปิริตคิงต๊อกต่อยบังอาจมาทำร้ายคนของข้าหรือกล้าดีนักนะ ตอนที่เจ็ดสิบสี่ ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้ อ๋อ อะไรกัน ออร่าของเขาเปลี่ยนไป มันเกิดอะไรขึ้น ข้ามั่นใจว่าข้าสูงกว่าเขาแน่ๆ แต่ทำไม ข้ารู้สึกราวกับว่า ข้ากำลังถูกเจ้าหนูนี่มองลงมาอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้ ข้าจะคิดมากไม่ได้ ถึงแม้ข้าจะไม่สามารถใช้ทักษะได้ แต่ความต่างของพลังก็ยังมากกว่าอยู่ดี เขาไม่มีทางรับมือข้าได้แน่ ระวังให้ดีนะ อีห่าว เจ้าต้องพยายามใช้พลังให้น้อยที่สุด วันนี้ปิงปิงดูกระฉับกระเฉงจังเลยนะ กลายเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดไปซะแล้วนะ หากเจ้าเป็นปลาเล็ก แต่อยากจะกินปลาใหญ่ เจ้าก็ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุม การควบคุมคือหนทางเดียวของเจ้า อะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ นี่เขาเปลี่ยนพลังวิญญาณข้าให้กลายเป็นละอองน้ำแข็งเลยงั้นหรือ เอ๊ะ นี่คือการควบคุมพลังวิญญาณงั้นหรือ พลังของข้าสามารถใช้แบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย จะป้องกันก็ไม่ได้ ข้าทำได้แค่ อะ เยี่ยม สปิริตของข้าฟื้นกลับมาแล้ว แย่แล้ว ผลของเส้นทางสีทอง หมดไปซะแล้ว หนีแล้ว อีห่าว เจ้าสู้ทักษะของวูชิงไม่ไหวหรอก เฮ้อ แค่การโจมตีทีเดียว ก็ส่งเจ้าลงหลุมได้แล้ว การปะทะกันครั้งนี้จะตัดสินผู้ชนะ ระวังนะ อีห่าว ขัดขืนงั้นเหรอ ถึงแม้ข้าจะมีพลังวิญญาณไม่พอใช้ก็จริง แต่กับมดปลวกอย่างเจ้านะ เหลือหล่า จงออกมา สปิริตโบน จักรพรรดิแมงป่องน้ำแข็ง สี่แสนปี ทักษะที่สอง อ๋อ นี่มันทำไมถึงมีแรงกดดันมหาศาลแบบนี้ได้กัน จักรพรรดิน้ำแข็ง พิโรธ อ๋อ หน้าอกของเขากำลังส่องแสง คนคนนี้มีสปิริตโบนที่มีพลังกล้าแกร่งมาก ล่วงเวทีแล้ว อ๋อ เขาทำได้ ล่วงแล้วครับ เยี่ยวูชิงถูกจัดการแล้ว ไม่มีทาง นั่นมัน Spirit King level ห้าสิบแปดเลยนะ ถูกหัวอีห่าวซัดปลิวในทีเดียวเนี่ยนะ เช็ค เรายังมีโอกาสชนะอยู่ หวังตง กำลังพุ่งใส่ฉางกวงฉาน เดี๋ยวก่อนนะ พลังวิญญาณของเขาน่าจะใกล้หมดแล้วนี่นา ไม่น่าจะเรียกสปิริต ออกมาได้แล้วมั้ง เขาคิดจะสู้ด้วยร่างกายอย่างเดียวหรือ แม่หมาพ่อหนุ่มน้อย อยากตายขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ <laughs> ไม่นึกเลยนะ ไม่นึกเลยจริงๆ ว่าแมตช์ปะทะกับเช็คผู้โด่งดัง จะถูกปิดฉากโดยข้า อ๋อแย่แล้ว หมอนั่น ยังพอมีพลังวิญญาณเหลืออยู่ แถมยังเป็นสายพลังจิตอีกต่างหาก บ้าเอ้ย หวังตงจะทำอะไรได้ละเนี่ย แมตช์อันโด่งดังนี้จะถูกจบลงด้วยข้า ชื่อของข้าจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของโรงเรียน ฮ่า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  ไม่มีประโยชน์หรอกนะเจ้าหนู พลังวิญญาณของเจ้าแทบไม่เหลือแล้ว เจ้าคงเรียก skill ออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ ข้าอนุญาตให้เจ้า พาพรรคพวกลงไปก็ได้นะ แล้วเจ้าก็ตามลงไปด้วยล่ะ แล้วเฮียจะปล่อยไป แบบดีๆ หรือจะให้ข้าใช้พลังของข้าช่วยก็ได้นะ อยู่ต่อหน้าข้าเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ข้าชนะแล้ว ฮ่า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  ความรู้สึกที่ได้เหยียบย่ำพวกเช็คนี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว ฮ่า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  ก็อย่างที่ศิษย์พี่เปยเปยพูด ศึกยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร อ๋อ อะไรนะ ไม่ใช่ว่าสปิริตของเขา คือผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงหลอกหลอ หรือจะเป็น สปิริตคู่งั้นเหรอ ชิ พวกเช็คนี่มันตัวประหลาดกันทุกคนเลยจริงๆ งั้นข้าจะไม่ออมมือแล้วนะ จงมาเป็นหุ่นเชิดของข้าซะ จงออกมา ควบคุมจิตใจ ผู้ชนะคือข้า แย่ละสิ หวังตงเอาไม่อยู่แน่ อ๋อ ข้าลืมบอกเจ้าไปอย่างหนึ่ง ข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าต้องใช้พลังจิตกับข้า ข้าก็เลย แล้วเจ้าจะต้องเสียใจ อ๋อ จงจดจำไว้ให้ดีใครที่มันบังอาจดูถูกเหยียบยามเช็ค ข้า จะไม่มีวันอภัยให้เด็ดขาดอะ ค้อนจิ๋วนั่น กับกักเก็บ ออร่าทรงพลังไว้ถึงขนาดนั้นมันต้องไม่ใช่สปิริตทั่วๆไป หรือจะเป็นสปิริตในตำนานเอ้ยรีบมาช่วยข้าเร็วเข้าสิกรรมการ อึ พลังรุนแรงมากอะกรรมการนี่นา กรรมการเข้าไปก็หมายความว่าอะ คนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนสนามก็คือหวางตง โปรดติดตามตอนต่อไป และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ